เจ็ด
อันนี้เขาเรียกว่ารหัสเงินสดนะครับการบรรจุเลขบัตรประชาชนสิบหกหลัก ของ เงินสดธนาคารทั้งหมดมีห้าธนาคารนะครับ ที่จะมารวมเป็นธนาคารเดียวก็คือธนาคารแก้วสยามรัฐนะครับ อันนี้เดี๋ยวเขียนว่าเลขที่ หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งทับหนึ่ง เขียนใส่ตัวนี้
เห็นจะหนีเป็นบ่ หนึ่งสามหนึ่งทับหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่งทับหนึ่งทับ
หนึ่ง
หมู่หก
สาม
ทับหกนำกระ
หนึ่ง
ทับหนึ่ง
ทับหนึ่ง หมู่หก
หมู่หก ทับหก
ทับหก
เนี่ย
ตอนนี้พอเนาะ
ครับพอ
หนึ่ง สามหนึ่ง
อันนี้เรากำลังจะ
หก
บรรจุเงินนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าที่อยู่บนพื้นฐานธรณี ที่รับรู้เรื่องนี้ก็จะได้เบิกทรัพย์มูลเดิมหรือว่าทรัพย์ของพระศรีอริยะ เป็นชุดแรกนะครับ หกแสนแปดหมื่น คนนะครับแต่ครั้นี้
หนึ่ง
ก็จะ
สามหนึ่ง
มีผู้ที่เบิกหัวหัวก็คือสามร้อย
ทับหนึ่ง หก
สามร้อยสี่สิบเก้าสิบสี่คน ตาม
หนึ่งสาม หนึ่งทับ
ตามงานของพระเวสสันดรนะครับ
หนึ่ง ทับหก
ก็คือเออสิบสามหมูป่าหรือว่าสิบสามกันเทศของพระเวสสันดรนะครับวันนี้ก็
หนึ่ง
เป็นวันที่
สิบเจ็ด
ท่านได้ลงมาเปิด เพื่อที่จะบรรจุ
ทับหนึ่ง
บรรจุการเงินของธนาคารแก้วสยามจากธนาคาร ไทยพระนครพระโรงหลวงธรรมมาเป็นธนาคารแก้วสยามรัฐนะครับหรือว่า ธนาคารไทยพาณิชย์เก่านะครับ ก็กลับมาใช้ของเดิมนะครับสองสี่ หกศูนย์นะครับ ตั้งแต่ ธนาคารแก้วสยามหรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่าธนาคารสยามตั้งมาตั้งแต่พศสองสี่หกศูนย์นะครับตอนนี้มีทุนจดทะเบียนทั่วโลกก็คือเปลี่ยนชื่อมาเป็นแก้วสยามรัฐนะครับแก้วสยามรัฐก็มีแก้วรัตนพล เป็นผู้บริหารแล้วก็มี ผู้ช่วยบริหารแล้วก็ผู้ที่จะรับ เป็นผู้บริหารต่อไปก็คือ แก้วปัญญานะครับ คนที่จะบรรจุเข้าไปก็คือแก้วกัญญาแล้วก็แก้วคุณัญญานะฮะ บรรจุได้เลย นี่ก็เป็นการ บรรจุธาตุธรรมหรือว่าบรรจุ ธาตุอากาศให้ เปิด ธนาคารทั้งระบบนะครับก็รวมเป็นธนาคารเดียวนะครับ ธนาคารทั้งห้าธนาคารก็มีไทยพาณิชย์กรุงไทย ธนาคาร ทหารไทยหรือว่าธนาคารธนชาติ แล้วก็ธนาคารออมสินนะครับถ้าใครไม่มีศีลไม่มีธรรมก็ ยังต้องรอ รอบสองนะครับตอนนี้ก็มีผู้บริหารของเราที่แต่งตั้งเอาไว้แล้ว เราจะได้รับพร้อมกันแล้วก็จะมีการประชุมใหญ่แล้วก็จะให้ คณะผู้บริหารของเราทั้งหมด สามร้อยกว่าท่านนี่นะครับเพื่อที่จะมา ตั้งเรือนาวาแล้วก็แบ่งปันเงินทุน support ก็คือ เออเออสามสิบสองกระทรวงของธนาคารแก้วสยามรัฐนะครับ ก็จะได้แจกจ่ายให้ประชาชนต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการบรรจุธาตุธรรมนะครับใครเห็นเราคนนั้นเห็นธรรมนะครับสาธุสาธุ